โอ้โหไปไหนเพียบเลยพี่
อ้าว ส่งกันเลย นี่เดี๋ยววันนี้ก่อนไปส่งพามารับชมครับ มาเช้าไปแล้วหนึ่งทำคลิปคันเขียวไป อันนี้ ยกขึ้นแล้วครับ เตรียมไปจัดส่ง วันนี้จัดส่ง4 คันครับ ไปทางเมืองกรุงเก่าครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมครับ บอสสั่งปิด4 คัน ก็จะมีเป็น คันเขียวนี่เป็น 125R ที่ผมทำคลิปเมื่อเช้านะครับ แล้วก็คันนี้คู่แฝด แฝดคนละฝาครับ ม่วงหัวเถิกล้อม่วงนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นหน้าแหลมม่วง เอสเหมือนกันนะครับ แล้วเป็นล้อม่วงนี่ครับจัดส่งให้บอสหน่อย บอสสั่งปิด
อืม
นี่ครับเดี๋ยวส่วนคันนี้ก็จะเป็น R นะครับเทาดำคันนี้เรียบๆ clean ๆนะครับ นี่เก็บกุญแจก่อนเดี๋ยวเกม ก็4 คันก็ประมาณนี้ครับ ก็พี่ๆท่านใดสนใจก็เหมือนเดิมทักมาสอบถามพูดคุยกันได้ครับ รถสวยมือสองช่างใหม่ชัยนาทครับ ก็ยังมีบริการเหมือนเดิมนะครับ ช่วงนี้อาจจะล่าช้านิดนึง คนมันฮอตตอนเนี้ย ขายดีขายดี เอ้ยไม่ใช่เขาไม่เรียกขายดีเขาเรียกอะไรงานกำลังดี ก็เหมือนเดิมครับทักมาสอบถามพูดคุยก็ฝากติดตาม กดไลค์กดแชร์ ที่นายชื่นชอบในผลงานก็ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ ช่างตัวน้อยๆคนนี้
อืม